เรื่องของการ บังคับผลัดขนนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า forced molting หรือมันมีอีกคำศัพท์หนึ่งนะครับสำหรับการบังคับผลัดขนนะครับก็คือ flock recycling หรือว่า flock recycle นะครับเป็นการนำเอา ฝูงไก่กลับมาใช้ใหม่นะครับซึ่งอันนี้เขาจะใช้ในการเลี้ยงไก่ไข่กับไก่พ่อแม่พันธุ์ นะครับซึ่งการบังคับผลัดขนนะครับหรือว่าการนำเอาฝูงเก่ากลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า บางครั้ง อาจจะนำมาใช้วิธีการนี้นะครับแต่บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของทางตลาดนะครับสถานการณ์ของการตลาด นะครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าไปทีละเรื่อง นะครับสำหรับแผนการ อันนี้เขาเรียกว่าการวางแผนการนำไก่ฝูงใหม่เข้ามาทดแทนในการเลี้ยงไก่ไข่ นะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ไก่เล็กนะครับที่จะแบ่งเป็นช่วงนะครับก็คือช่วงไก่เล็กไก่รุ่น ก็คือช่วงเดียวกัน แล้วก็ไก่ในระยะให้ไข่ นะครับไก่เล็กไก่รุ่นแล้วก็ไก่ไข่นะครับการจะเลี้ยงไก่ไข่ได้นะครับหรือว่าการจะได้มาซึ่งไก่ไข่เนี่ยนะครับมันก็ต้องมาไก่เล็กไก่รุ่นก่อน นะครับซึ่งจะใช้เวลาในการเลี้ยงนะครับประมาณ18สัปดาห์ ช่วงไก่เล็กไก่รุ่นนะ18สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นมาก็เข้าสู่ ในระยะของการให้ไข่นะครับซึ่งจะให้ไข่อยู่ที่ประมาณ52สัปดาห์นะครับระยะเวลาในการให้ไข่นะครับก็คือมันจะไปปลดไข่อยู่ที่อายุประมาณ72สัปดาห์นะครับถ้านับตลอดอายุนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มเลี้ยงไก่ไข่ณวันนี้สมมติว่าเราต้องการที่จะเลี้ยงไก่ไข่วันนี้ ไม่ใช่ว่า เราเริ่มต้นเลี้ยงมันจะได้ไก่ไข่เลยไม่ใช่นะครับมันก็ต้องมีแผนในการนำไก่ไข่เข้ามานะครับซึ่งการนำไก่ไข่เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับเป็นที่เห็นว่าการนำไก่เข้ามาทดแทนจะมีอยู่3รูปแบบนะครับอันที่1ก็คือเป็นการเลี้ยงไก่รุ่นทดแทน โดยฟาร์มของตัวเองก็คือตัวเองเลี้ยงเอง นะครับถ้าเราเอาลูกไก่เข้ามาวันนี้อีก18สัปดาห์ข้างหน้า มันจะเริ่มให้ไข่ นะเพราะนั้นวางแผนการผลิตได้ นะครับ อันที่2นะครับเราอาจจะซื้อไก่รุ่นทดแทนมาจากฟาร์มอื่น การซื้อไก่รุ่นทดแทนหรือว่าการซื้อไก่สาวมาเลี้ยงเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการวางแผนมันจะต้องมีการสั่งจองนะครับเพราะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีฟาร์ม นะครับฟาร์มที่เลี้ยงเฉพาะไก่เล็กไก่รุ่น เพื่อจำหน่าย เป็นไก่รุ่นพร้อมไข่ มีนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงไก่เล็กรุ่นเพื่อที่จะทดแทนฟาร์มของตัวเองนะครับก็คืออันที่หนึ่ง ถ้าเกิดเรามีไก่เหลือ เขาก็จะแบ่งให้กับเกษตรกรรายอื่นไปเลี้ยง นะครับ อันนี้สองอย่างนะครับเลี้ยงไก่รุ่นทดแทน เลี้ยงเองกับอันที่2ก็คือซื้อมานะครับซื้อไก่รุ่นพร้อมไข่มาเลี้ยงเลยนะครับซึ่งไก่รุ่นพร้อมไข่ณปัจจุบันนะครับ ราคาต่อตัวนะครับจะอยู่ที่ประมาณ150ขั้นต่ำนะครับ150ถึง180แต่เวลาเกษตรกรซื้อมาเลี้ยงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราคา200 บาท ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเราซื้อจำนวนน้อยๆนะครับเพราะว่ามันจะบวกค่าขนส่งเข้าไป โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลการขนส่งการคมนาคมไม่ค่อยสะดวกนะครับราคาจะสูง นะครับแต่ต้นทุนในการเลี้ยงโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับที่เขาซื้อขายทั่วไปถ้าเกิดซื้อจำนวนมากๆนะครับถ้าซื้อจำนวนมากบางครั้งอาจจะลดนะครับราคาจะลดลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราคิดว่าต้นทุนในการเลี้ยงไก่รุ่นทดแทนนะครับราคาจะเท่าไหร่นะครับเราก็เอาราคาค่าลูกไก่ บวกกับราคาค่าอาหาร ที่ไก่มันจะกินตลอดช่วงไก่รุ่น นะครับต่อตัวมันมีมาตรฐานของมันอยู่เพราะนั้นเราคำนวณได้ อันนี้คือราคาต้นทุนแล้วราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกงานก็คือเป็นเรื่องของ ค่าวัคซีนค่าเวชภัณฑ์ทั้งหลาย แล้วก็บวกด้วยค่าบริหารจัดการอีกเล็กน้อยนะครับถ้าเราเลี้ยงไก่จำนวนมากค่าบริหารจัดการต่อตัวจะถูก นะครับจะถูกลงนะครับตัวหารมันจะมากขึ้นนะครับแล้วก็ อันที่3นะครับ เป็นการนำเอาฝูงไก่กลับมาใช้ใหม่นะครับเรียกว่า flock recycling นะครับหรือว่า flock recycle นะครับซึ่ง ในอดีต นะครับในอดีตวิธีการนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการบังคับผลัดขนนะครับเป็นการบังคับผลัดขน induced molting หรือว่า forced molting นะครับซึ่งการนำเอาฝูงไก่กลับมาใช้ใหม่นะครับก็เป็น มันเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะครับเป็นเทคนิคอันหนึ่ง ไก่ นะครับเวลามันเจริญเติบโตขึ้นมานะครับอันนี้ผมเอาชาร์ตให้ได้ดู นะครับเวลาเจริญเติบโตขึ้นมาโดยยิ่งไก่ไข่นะครับไก่ไข่เนี่ยนะครับ มันจะมีการผลัดขนอยู่3ครั้ง นะครับมีการผลัดขนอยู่3ครั้งกว่าที่มันจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับอันที่1นะครับก็คือช่วงไก่เล็กนะครับหลังจากที่ลูกไก่เกิดออกมา มันจะมีขนดาว นะครับจากขนดาวมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นขน contour ชุดที่1นะครับ เป็นขน contour ชุดที่1อายุประมาณ3สัปดาห์4สัปดาห์อันนี้แล้วแต่นะอันนี้อายุข้างบนนะครับตัวข้างล่างเนี่ยนะครับอายุประมาณ 2-3 สัปดาห์มันก็จะขึ้นมาละนะครับ เปลี่ยนจากขนดาวไปเป็นขน contour ชุดที่1ขน contour ชุดที่1เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปจนอายุประมาณสักเกือบ10สัปดาห์นะครับประมาณ 6-8 หรือ10สัปดาห์มันก็จะมีการผลัดขนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นขน contour ชุดที่2 นะครับซึ่งมันจะสวยงามกว่าขน contour ชุดแรก นะครับเส้นขนมันจะใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็มันก็จะอยู่ไปในช่วงไก่รุ่นอยู่ไปอยู่ไปจนอายุประมาณ17 18 หรือ 19 สัปดาห์นี้แล้วแต่ นะครับมันจะเริ่มผลัดขนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งขนชุดที่3เนี่ยการผลัดขนครั้งที่3เป็นการผลัดขนเพื่อที่จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เพราะนั้นขนชุดนี้มันจะเป็นขนที่โตเต็มวัยแล้ว นะครับขนที่โตเต็มวัยเพราะนั้นไก่มันจะเริ่มให้ไข่ นะครับไก่ที่มีความสมบูรณ์พันธุ์มีความสมบูรณ์เพศแล้วก็เริ่มให้ไข่เราดูได้จากขนชุดที่3นะครับแล้วขนชุดที่3เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ต่อไปบนร่างกายของไก่จนอายุประมาณ1ปีแล้วมันก็ผลัดขน นะครับอันนี้คือกลไกแล้วก็ลำดับขั้นของการผลัดขนของไก่ นะครับสำหรับไก่ไข่จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดเป็นนกที่อยู่ในธรรมชาติก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งการผลัดขนการงอกของขนลำดับของขนเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับแต่โดยหลักการจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้พอไก่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ นะครับ ก็เริ่มให้ไข่นะครับไปจนสิ้นสุดของการให้ไข่พอครบ1ปี นะครับขนที่อยู่บนร่างกายของไก่มันจะค่อยๆผลัดขนก็ค่อยผลัดขนก็ค่อยร่วงไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นพอครบกำหนดมันนะครับเพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่านะครับอันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าการผลัดขนในช่วงแรกนะครับมันจะใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์นะครับช่วงมัน3สัปดาห์ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันผลัดปุ๊บหมดแล้วก็เพิ่มงอกขึ้นมาใหม่ทันทีไม่ใช่นะครับมันใช้เวลานะครับ ขนก็ค่อยร่วงแล้วขนก็ค่อยๆงอกขึ้นมาทดแทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ การผลัดขนครั้งที่2นะครับจะใช้เวลาประมาณ4สัปดาห์ครึ่งเห็นไหมครับ พอไก่โตขึ้นมามันจะใช้ระยะห่างแล้วนะครับแล้วก็ช่วงอายุการผลัดขนครั้งที่3นะครับมันจะใช้เวลาประมาณ5สัปดาห์6สัปดาห์ ในการผลัดขนทีละเส้นทีละเส้นแล้วก็ค่อยๆงอกใหม่ขึ้นมางอกใหม่ขึ้นมาทีนี้ในกระบวนการของการผลัดขนตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันใช้เวลาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไก่ที่มันให้ไข่ ช่วงในระยะของการผลัดขนเนี่ยนะครับมันจะเริ่มหยุดไข่ นะครับมันจะเริ่มหยุดไข่พอมันเริ่มหยุดไข่เนี่ยนะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลี้ยงไก่ไข่แล้วเราถึงปลดไข่ที่อายุประมาณ72สัปดาห์ เพราะว่าไก่มันเริ่มผลัดขนพอมันเริ่มผลัดขนการให้ผลผลิตไข่มันจะลดลง นะครับ ผมให้ดูกราฟนี้ นะครับอันนี้คืออันที่1นะครับรอบที่1นะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่อยากย้อนไปหาไอ้ชาร์ตของการให้ผลผลิตไข่ นะครับซึ่งของแต่ละ การให้ผลผลิตไข่ของไก่ในแต่ละสายพันธุ์แต่ละบริษัทมันจะเป็น pattern เดียวกัน นะครับก็คือ อายุประมาณ19สัปดาห์มันก็จะเริ่มให้ไข่ผลผลิตไข่สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ28จนถึง30สัปดาห์อันนั้นโดยปกติแล้วหลังจากนั้นมามันจะค่อยๆลดลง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 นะครับพอลดลงถึงจุดหนึ่งนะครับอายุประมาณ 70 72 สัปดาห์อายุไก่นะครับ การให้ผลผลิตไข่มันจะลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าไก่มันเริ่มผลัดขน พอไก่มันเริ่มผลัดขนในช่วงที่ไก่ผลัดขน นะครับมันจะหยุดไข่ นะครับมันจะหยุดไข่ โดยเฉพาะยิ่งพอมันผลัดขนเสร็จแล้วมันกำลังที่จะ งอกขนชุดใหม่กำลังงอกนะครับมันผลัดขนก็ค่อยผลัดแล้วก็ขนชุดใหม่ก็ค่อยงอกในกระบวนการของการสร้างขนตรงนี้นะครับมันใช้โปรตีนมันต้องใช้พลังงานเพราะฉะนั้นโปรตีนกับพลังงานที่มันจะต้องใช้หรือว่าสารอาหารที่มันจะต้องใช้ในการสร้างขน มันไม่พอสำหรับการสร้างไข่เพราะฉะนั้นมันเลยหยุดไข่นะครับอันนั้นธรรมชาติมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ย้อนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการนำไก่ที่มันหยุดไข่กลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้การนำไก่ฝูงเก่ากลับมาใช้ใหม่ นะครับ ทีนี้ทำไม มันมีเหตุผลว่าทำไม ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนถ้าเกิดชาวบ้านเขาเลี้ยง ถ้าเขาเลี้ยงสัก10ตัว20ตัว ไก่มันให้ไข่กี่ฟองกี่ฟองบางครั้งถ้าเกิดเราไม่มีการจดข้อมูลไม่มีการจดบันทึกนะครับ ก็ยังไม่รู้ ไก่ชาวบ้านก็อาจจะเลี้ยง2ปี3ปีบอกป้าเลี้ยงไก่มา3ปีละ ชุดเดิม ถามว่ามันอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงกันแบบตามมีตามเกิดแต่ถ้าเกิดเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมเมื่อไหร่ นะครับเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมเมื่อไหร่เราเลี้ยงไก่อยู่100ตัว อันนี้ไม่นับหมื่นนับแสนนะครับเราเลี้ยงไก่อยู่100ตัวถ้าเกิดว่าไก่มันให้ไข่อยู่ที่60ฟองต่อวัน คุ้มไหม สมมุติว่าไก่มันกินอาหารวันละ100กรัม100กรัมเอาแค่100กรัมนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็น120นะครับเรากินไก่มันกินอาหารแค่วันละ100กรัม อาหารกิโลละ15บาท คุณคิดว่าต้นทุนค่าอาหารต่อวันเป็นเท่าไหร่ต่อตัว บาท50ต้นทุนค่าอาหารบาท50ต่อไก่100ตัวนะครับมันกินไก่100ตัวแต่มันไข่แค่60ฟอง ทีนี้ไอ้100ตัวเนี่ยมันกินนะครับ100ตัวเนี่ยมันกินเพราะนั้น บาท50คูณ100เป็นเท่าไหร่150กินอาหารไป150บาท ให้ไข่มา60ฟอง60ฟองคูณ3เพราะฉะนั้น คุ้มไม่คุ้ม ถ้าเราคิดแบบนี้เราได้กำไรใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้ผมนับแค่60ฟองต่อวัน นะครับ60ฟองต่อวันซึ่งจริงๆมันมีต้นทุนอย่างอื่นอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่จริงๆนะครับเราเลี้ยงไก่ถ้าเป็นไก่ไข่จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดคิด cover ต้นทุนค่าอาหารกับค่าไข่ที่มันได้มาเนี่ยครับถ้าต่ำกว่า 60% ขาดทุน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการเลี้ยงนะครับแล้วทีนี้ทำไมมาถึงตรงนี้นะครับ การนำเอาฝูงไก่กลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะครับ มันจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจ นะครับ อันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่ง การจะหาไก่รุ่นหรือว่าไก่มาทดแทนไก่ไข่เนี่ยนะครับมันก็จะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจอยู่9ประเด็นนะครับอันที่1ก็คือต้นทุนในการนำไก่เข้าสู่ระบบการผลิต ซึ่งต้นทุนค่า ไก่เข้ามานะครับถ้าเป็นไก่รุ่นเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับไก่รุ่นพร้อมไข่นะครับอายุไม่ใช่ราคาขั้นต่ำจะอยู่ที่150 บาทต่อตัว แต่มันจะสูงกว่านั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ นะครับอันนั้นคือขั้นต่ำ150 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสั่งลูกไก่ใหม่ก็สั่งไก่เข้ามา อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาอีกนะครับถ้าเกิดเรามีต้นทุนเพียงพอเรามีระยะเวลาเพียงพอเราอยากจะควบคุมคุณภาพของไก่รุ่นที่ดีเราซื้อลูกไก่มาเลี้ยงเอง เพราะนั้นเราจะต้องมีฟาร์มเราจะต้องมีเล้าเราต้องมีโรงเรือนเราต้องมีอุปกรณ์และต้องมีคนงานในการเลี้ยงไก่เล็กไก่รุ่นแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเราซื้อลูกไก่เข้ามาเพราะนั้นมันจะต้องมีการวางแผนการผลิต แต่ ถ้าเกิดว่าเราเอาไก่ชุดเก่า บังคับผลัดขนและนำมาใช้ใหม่ ต้นทุนค่าไก่ตรงนี้มันจะไม่มี ต้นทุนมันจะไม่มี นะครับเพราะว่าไก่ฝูงไก่เราเดิมเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราคิดต้นทุนก็คือต้องคิดต้นทุนค่าไก่ปลด ซึ่งโดยปกติเขาขายกันตัวประมาณ20หรือ25 บาทไม่เกินนี้ตัวละนะครับตัวละไก่ปลดนะครับ ตัวละ20ถึง25 บาทไม่เกินนี้ เพราะนั้นต้นทุนมันจะต่ำนะครับถ้าเทียบกับ150 บาท นะครับ อันที่2นะครับช่วงเวลาในการให้ไข่นะครับก็บอกว่าการให้ผลผลิตไข่ในรอบแรกจะยาวกว่าการให้ผลผลิตไข่ในรอบที่2แล้วก็รอบต่อๆไป นะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดไก่มันอายุมากเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรานำฝูงไก่กลับมาใช้ใหม่ สุขภาพ มันจะไม่ค่อยดี นะครับสุขภาพของไก่มันจะไม่ค่อยดีเพราะนั้นเรื่องของการให้ผลผลิตไข่ก็จะลดลงนะครับอัตราการให้ไข่อัตราการให้ไข่ในวงรอบที่2ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงต่ำกว่ารอบแรกนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ hen day นะครับ ขนาดไข่นะครับซึ่งโดยปกติขนาดไข่รอบที่2จะใหญ่กว่ารอบแรกโดยปกติเนื่องจากว่า ขนาดของฟองไข่นะครับมันจะสัมพันธ์กับอายุ นะครับไก่อายุมาก ขนาดของฟองไข่จะใหญ่ขึ้นนะครับในทางกลับกันคุณภาพของเปลือกไข่จะด้อยลง นะครับจะด้อยลง อัตราการตายในใกล้เคียงกันนะครับปริมาณอาหารที่กินก็ใกล้เคียงกันนะครับคุณภาพของเปลือกไข่การให้ คุณภาพของเปลือกไข่ในรอบที่2หรือว่ารอบต่อๆไปเนี่ยคุณภาพของเปลือกไข่จะด้อยลงถ้าเทียบกับ การให้ไข่ในรอบแรกนะครับ คุณภาพภายในนะครับก็ ด้อยกว่านะครับแล้วก็ราคาต้นทุนอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด ทีนี้การตัดสินใจว่าจะนำไก่ฝูงเดิมกลับมาใช้ใหม่หรือการเอาไก่ชุดใหม่เข้ามา มันเคยมีอยู่สถานการณ์หนึ่งก็คือมีการระบาดของไข้หวัดนกในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมา แล้วเขาไม่มีการนำเข้า แล้วก็ไม่ห้ามมีการเคลื่อนย้ายลูกไก่ห้ามมีการเคลื่อนย้ายไก่โดยเฉพาะยิ่งห้ามนำไก่พ่อแม่พันธุ์เข้ามาเพราะมันปิดกั้นทั้งหมด ทีนี้ไก่ที่อยู่ในระบบ ไก่ที่อยู่ในระบบมันอยู่เท่าเดิม มันอยู่เท่าเดิม แล้วมีหนำซ้ำนะครับบางฟาร์มบางพื้นที่มันมีไก่ตายจำนวนมากเพราะฉะนั้น ราคาไข่ จะแพง ทีนี้ทำยังไงเกษตรกรทำยังไง เขาก็ต้อง นำไก่มาใช้ใหม่ชุดรอบที่2รอบที่3รอบที่4เพราะเหตุผลว่าอะไรเพราะว่า1ถ้าเอาไก่ชุดใหม่เข้ามา ในระบบการผลิต1มันเสียเวลา2ต้นทุนมันเยอะ3ก็คือ ถึงแม้มีเงินแต่ไม่มีลูกไก่เข้ามานะเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเอาไก่ฝูงเดิมเนี่ยนะครับนำกลับมาใช้ใหม่โดยการบังคับผลัดขน นะครับนะเพราะฉะนั้นโดยปกติก็จะไม่ค่อยทำยกเว้นในสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆก็คือไม่มีไก่เข้ามาอยู่ในระบบ แล้วก็ราคาไข่สูงความต้องการของตลาดมีมาก แทนที่ว่าเราจะเอาไก่ขายทิ้ง แล้วเราสั่งลูกไก่ใหม่เข้ามา เราเอาไก่ชุดเดิมมาเลี้ยงมาให้ผลผลิตดีกว่านะเพราะว่าในกระบวนการของการบังคับผลัดขนมันใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน มันก็กลับมาไข่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นกราฟซึ่งจริงๆมันมีข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ผมก็เอามาทำเป็นกราฟนะครับลองดูนะครับไข่การให้ผลผลิตไข่ในรอบที่1รอบที่2รอบที่3นะครับอันนี้คิดเป็น Hen Day Production นะครับรอบที่1ดีกว่าแน่นอน แล้วรอบที่2ก็ด้อยกว่ารอบที่1นะครับรอบที่3ก็ด้อยกว่ารอบที่2นะครับเพราะว่าไก่อายุมาก นะครับไก่อายุมาก เหตุผลที่กราฟตรงนี้ลดลงมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่านะพอให้ไข่ไปเสร็จปุ๊บพอถึงจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ไข่จะ drop แล้วก็ลงมาเหลือศูนย์อันนี้นะเนื่องจากว่า ผู้เลี้ยงมีการบังคับผลัดขนพอมีการบังคับผลัดขนเนี่ยผลผลิตไข่จะลดลง นะครับซึ่งการบังคับผลัดขนเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นการทำให้ไก่หยุดไข่ ซึ่งมันมีอยู่หลายวิธี นะครับ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญในการบังคับผลัดขนนะครับมันก็จะมีอยู่3ขั้นตอนหลักๆนะครับอันที่1ก็คือช่วงเริ่มต้น นะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการบังคับการผลัดขนเนี่ยมันจะมีหลายโปรแกรมเดี๋ยวผมค่อยบอก นะครับ เอาตรงนี้ก่อนนะครับการบังคับผลัดขนมันจะมีอยู่3ช่วงนะครับช่วงที่1ก็คือเริ่มต้นผลัดขนนะครับ ซึ่งเป็นการบังคับหรือว่าเป็นการทำให้ไก่ หยุดให้ไข่ นะครับยิ่งหยุดพร้อมกันยิ่งดีนะครับซึ่งการบังคับหรือว่าการกระตุ้นหรือว่าการเหนี่ยวนำให้ไก่หยุดไข่นะครับมันจะกระทำได้โดยการอันที่1อดอาหาร อันที่2ก็คือให้อาหารที่มีโภชนะต่ำก็คือโภชนะไม่เพียงพอสำหรับการ ดำรงชีพไม่เพียงพอสำหรับการให้การดำรงชีพแล้วก็ไม่เพียงพอสำหรับการให้ผลผลิตเพราะฉะนั้นมันเลยหยุดไข่ นะครับหรืออาจจะมีการอดน้ำซึ่งการอดน้ำเนี่ยจะอันตรายเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยนะครับนอกจากว่าไก่จะกินน้ำเข้าไปเพื่อช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายแล้วนะครับน้ำเนี่ยนะครับมันยังช่วยในการระบายความร้อนออกจากร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการอดน้ำสำหรับไก่เนี่ยอันตราย ต้องควบคุมนะครับต้องควบคุมแล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับหรืออาจจะมี วิธีการอย่างอื่น หลักๆก็คือต้องการให้ไก่เกิดความเครียดแล้วไก่จะหยุดไข่ นะครับมันจะหยุดไข่ ซึ่งโดยปกติวิธีที่เขาทำที่เป็นวิธี standard ที่เป็นวิธีมาตรฐานณปัจจุบันแล้วก็ในอดีตก็คือการอดอาหาร จะง่ายที่สุด นะครับ รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการให้อาหารโภชนะต่ำบางครั้งอาจจะให้ไฟเบอร์อย่างเดียวมันเคยมีคนทดลองนะให้แกลบสำหรับไก่ให้กิน แกลบเนี่ยโภชนะจะต่ำอยู่แล้วแล้วก็แกลบมีเยื่อใยซึ่งย่อยค่อนข้างที่จะยาก นะครับอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีทางเลือกนะครับระยะที่2นะครับเป็นระยะพักนะครับ หลังจากที่ไก่ อดอาหาร แล้วมันจะผลัดขน พอไก่เกิดความเครียดมันก็จะผลัดขนแล้วมันผลัดขนพร้อมกัน นะครับจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าในกราฟเมื่อกี้เนี่ยช่วงระยะเวลาในการผลัดขนมันจะอยู่ที่ประมาณ5สัปดาห์6สัปดาห์ กว่ามันจะค่อยๆทยอยผลัดขนแล้วกว่าจะมันค่อยๆทยอยงอกขึ้นมาใหม่ถ้าเกิดว่าไก่ได้รับความเครียดมันเริ่มผลัดขนมันจะสลัดขนออกมาพร้อมกัน พอมันสลัดขนออกมาพร้อมกัน สิ่งที่ตามมาก็คือขนมันจะงอกพร้อมกัน นะขนมันจะงอกพร้อมกันพอขนมันงอกพร้อมกันพอขนมันเริ่มงอกนะครับช่วงนี้เขาเรียกเป็นช่วง ระยะพักนะครับซึ่งจะสั้นหรือจะยาวขึ้นอยู่กับโปรแกรม ถ้าไก่ได้พักนาน มันจะให้ผลผลิตไข่ดีแล้วให้ผลผลิตไข่ในรอบ2นี่นานนะแต่ถ้าเกิดว่าพักระยะสั้นๆร่างกายมันยังไม่พร้อมแล้วมันก็จะเริ่มให้ไข่เพราะฉะนั้น การให้ไข่ในรอบต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งระยะพักตรงนี้นะครับเขาอาจจะให้เป็นอาหารพลังงานสูง แล้วก็ ค่อยๆเพิ่มโปรตีนขึ้นไปสำหรับบางโปรแกรมบางคนเขาอาจจะให้เป็นอาหารไก่รุ่น เห็นไหมครับหรือบางโปรแกรมก็อาจจะให้เป็นอาหารไก่รุ่นก่อนไข่ อาหารไก่รุ่นก่อนไข่ก็คือ มีแคลเซียมอยู่ประมาณ 2% นะครับแล้วก็พอไก่เริ่มให้ผลผลิตก็ เข้าสู่ระยะกลางของการให้ผลผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นอาหารไก่ไข่แล้วก็ปรับปริมาณแสงแล้วปรับความยาวของแสงมาให้เป็นโปรแกรมการให้แสงสำหรับไก่ไข่ เริ่มใหม่เลยนะครับเหมือนก็เริ่มใหม่เลย นะครับช่วงระยะพักนี่ก็ให้แสง12ชั่วโมง นะครับให้แสง12ชั่วโมงแล้วก็ ให้อาหารที่มีโปรตีนประมาณ 16-18% ในนี้แล้วแต่แคลเซียมประมาณ 2% พอไก่เริ่มให้ไข่เปลี่ยนเป็นอาหารไก่ไข่ระยะให้ไข่แล้ว เพิ่มโปรแกรมแสงขึ้นไปนะครับจาก12เป็น13 13แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปแล้วก็ขึ้นสุดท้ายก็คือไปอยู่ที่16ชั่วโมงต่อวัน นะครับ ทีนี้สำหรับโปรแกรมการบังคับผลัดขนนะครับมันจะมีหลักๆวันนี้ผมบอกว่าวิธีมาตรฐานเดี๋ยวนี้ก็คือเขามีการอดอาหารนะครับอันนี้เขาเรียกว่า conventional method conventional ก็คือวิธีดั้งเดิมวิธีที่ทำกันอยู่ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เขาทำกันนะครับวิธีการอดอาหารซึ่งการอดอาหารเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2วิธี ที่มีอยู่นะครับอันที่หนึ่งก็คือตามวิธีของแคลิฟอร์เนียนะเขาเรียกว่าแคลิฟอร์เนียโปรแกรม นะครับซึ่ง เป้าหมายหลักก็คือจะต้อง ทำให้ไก่มีน้ำหนักลดลงมาประมาณ 25% นับจากจุดเริ่มต้น น้ำหนักตัวลดลงมาประมาณ 25% นะครับโดยใช้ระยะเวลาประมาณ10วัน นะครับซึ่ง ถ้าเกิดเขาจะใช้โปรแกรมลักษณะนี้นะครับโดยปกติเขาจะต้องชั่งน้ำหนักเฉลี่ยของฝูงก่อน ว่าน้ำหนักเฉลี่ยจะมีอยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ลบ 25% เป็นเท่าไหร่มันคือน้ำหนักเป้าหมาย นะครับมันคือน้ำหนักเป้าหมายผมสมมติว่าไก่มีน้ำหนักอยู่2กิโลเฉลี่ย นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าให้มันลดลงมา 25% น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ 1.5 ถ้า1กิโลน้ำหนักมันลดลงมา250ถ้า2กิโลน้ำหนักมันลดลงมา500น้ำหนักเป้าหมายจะอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมจากไก่น้ำหนัก2กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มกระบวนการเราก็ต้องนับชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักพอไก่มีน้ำหนักตัวได้ 1.5 กิโลกรัม เปลี่ยน นะครับในช่วงของการอดอาหารตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าช่วงไม่ให้อาหารช่วงในการอดอาหารเนี่ยจำเป็นต้องมีน้ำตลอดเวลานะครับแล้วก็ไก่จะกินน้ำมากแล้วไก่จะเครียดแล้วไก่จะดูโทรม มันเหมือนกับคนที่อดอาหาร นะครับแล้วขนมันก็จะร่วง แล้วตัวไก่มันก็จะมีแต่ตัวเปลือยเปล่าเลย นะครับมันเหมือนกับไก่มันจะป่วยๆแต่ไม่ใช่นะครับเพราะเราอดอาหารมันนะครับช่วงแรกๆไก่มันจะเครียด แต่หลังๆมาไก่มันจะชิน นะครับแล้วก็การให้แสงสว่างจะอยู่ที่ประมาณ8จนถึง12ชั่วโมง นะครับ ทีนี้พอไก่มันน้ำหนักตัวมันได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับกระบวนการในการอดอาหารตรงนี้นะครับ จะต้องระวังจะต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามันขัดต่อหลักสวัสดิภาพสัตว์ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีไก่ตาย เราก็ต้องดูว่าไก่มันตายเนื่องจากสาเหตุอะไรถ้าเกิดมันมีไก่ตายจำนวนมากอาจจะจำเป็นต้อง ปรับเปลี่ยน หยุดการงดอาหารทันทีนะครับอันนี้คือแล้วแต่นะครับอันนี้ในตารางนี่เขียนไว้ว่างดอาหารอยู่ที่ประมาณ7 ถึง 14 วันอันนี้แล้วแต่เลยนะครับต้องดูที่1อัตราการตาย2ก็คือดูที่น้ำหนักตัวเป้าหมายว่าน้ำหนักตัวมันได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า นะครับแล้วไอ้น้ำหนักไก่ที่มันลดลงมาเนี่ยนะครับน้ำหนักไก่ที่มันลดลงมาอันที่1มันลดมาเนื่องจาก ระบบสืบพันธุ์ไม่ทำงาน นะครับระบบสืบพันธุ์มันไม่ทำงานก็คือการให้ผลผลิตไข่หรือว่าการสร้างไข่มันจะหยุดลงมันจะชะงักเพราะนั้น1น้ำหนักตัวมันลดด้วยเหตุผลเพราะว่าระบบสืบพันธุ์ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุอันที่2ก็คือไก่มันจะนำเอาไขมันสำรองที่อยู่ตามหน้าท้องเอาไปใช้เป็นพลังงานสำรองเพราะฉะนั้นไขมันตรงนี้มันก็จะเริ่มหายไปหายไปหายไปนะครับไขมันที่แทรกอยู่ตามผิวหนังมันก็จะเริ่มหายไปหายไปหายไปเพราะไก่มันต้องเอาไขมันสำรองไปใช้เป็นพลังงานของมันนะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวมันลดลงนะครับ แล้วพอน้ำหนักตัวได้ตามเป้าหมาย ก็จะมีระยะพักนะครับระยะพักตรงนี้นะครับโดยปกติก็จะให้เมล็ดธัญพืชบด ซึ่งในทางปฏิบัติเขาก็จะให้ ข้าวโพดบดนะครับเป็นข้าวโพดบดหยาบ นะครับแล้วก็ข้าวโพดบดหยาบเนี่ยนะอาจจะจำเป็นต้องมีการเสริมวิตามินเสริมแร่ธาตุเข้าไป เพื่อให้ไก่มันได้พักฟื้นนะครับเพื่อไก่มันจะได้นำเอาวิตามินแล้วก็แร่ธาตุไปใช้ประโยชน์ในร่างกาย นะครับซึ่งระยะพักตรงนี้เนี่ยจะนานเท่าไหร่นะครับอันนี้เขียนไว้ว่า0 ถึง 21 วันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะให้ไก่ให้ผลผลิตในรอบ2เนี่ยช้าหรือเร็ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดค้าไข่ นะครับ แล้วก็พอเราต้องการที่ให้ไก่มันให้ไข่ละนะครับเราก็เข้าสู่ระยะของการให้ไข่ก็คือจะให้กินอาหารเปลี่ยนมาเป็นอาหารไก่ไข่ แล้วให้กินเต็มที่ นะครับแล้วก็พร้อมกับการเพิ่มจำนวนชั่วโมงแสงขึ้นไปนะครับจาก12เป็น13 13เป็น 13.5 เป็น14จนถึง16ชั่วโมงต่อวัน นะครับอันนี้คือตารางหลักๆนะครับโดยวิธีของ แคลิฟอร์เนีย นะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีของ North Carolina Program นะครับซึ่ง North Carolina Program เนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยระยะปรับตัวนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ7วันนะซึ่งระยะปรับตัวตรงนี้นะครับเขาจะให้แสง นะครับเขาจะให้แสงสว่าง24ชั่วโมง นะครับ เป็นเวลา7วันหลังจากนั้นมา เริ่มอดอาหาร นะครับทีนี้การอดอาหารเนี่ยนะบางครั้งเขางดทั้งอาหารแล้วก็งดทั้งแสงสว่าง อยู่ในที่มืดเลย นะครับ แล้วก็ ในการงดอาหารเนี่ยนะครับ น้ำก็ต้องให้นะครับซึ่งเป้าหมายของวิธีแบบ North Carolina Program เนี่ยนะครับเป้าหมายก็คือเขาจะต้องลดน้ำหนักให้ได้อยู่ประมาณ 30% ของน้ำหนักตัวเริ่มต้น นะครับต้องลดลงมา 30% ให้ได้ เพราะฉะนั้นมันจะรุนแรงกว่าแบบเมื่อกี้นะครับแบบแคลิฟอร์เนีย นะครับ อันนี้เป็น ผังตัวอย่างนะครับ งดน้ำงดอาหารให้น้ำหนักตัวลงมาอยู่ 30% และหลังจากนั้นมา พอน้ำหนักตัวได้ ตามเป้าหมายแล้วนะครับคือน้ำหนักตัวลดลงมาก็ให้ไก่ได้กินอาหารเต็มที่เปลี่ยนมาเป็นอาหารไก่ไข่แล้วก็ให้ แสงสว่างเป็นแสงสว่างสำหรับไก่ไข่ นะครับ สองวิธีหลักๆนะครับก็คืองดอาหารทั้งคู่หรือว่าอดอาหารทั้งคู่นะครับเพื่อให้ไก่เกิดความเครียดแล้วให้ไก่มีการสลัดขนเก่าทิ้งพร้อมกัน ทีนี้การ โปรแกรมการบังคับผลัดขนที่ดีก็คือมันจะทำยังไงให้ไก่ผลัดขนพร้อมกันพอไก่ผลัดขนพร้อมกันมันก็จะหยุดไข่พร้อมกันพอหยุดไข่พร้อมกันทีนี้พอไก่มันเริ่มให้ไข่ใหม่ มันก็จะให้ไข่พร้อมกันลักษณะเดียวกับการเลี้ยงไก่รุ่นที่มี uniformity สูง มันจะให้ไข่พร้อมกันและผลผลิตไข่จะสูง นะครับทีนี้วิธีทางเลือก มันก็จะมีนัก ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับนักสัตวบาลบอกว่าวิธีการอดอาหารเนี่ยอดอาหาร7วัน10วันเนี่ยมันทำให้เกิดความเครียดมันเหมือนกับมนุษย์ที่เคยกินอาหารแล้วไม่ได้กินอาหารนะครับมันจะเครียดเพราะฉะนั้น เขามีวิธีนะครับก็คือวิธีทางเลือกก็คืออาจจะเป็นให้อาหารโภชนะต่ำก็คือให้ไก่กินอาหารทุกวันแต่โภชนะต่ำซึ่งโภชนะต่ำเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับการนำไปสร้างผลผลิตไข่ มันก็จะหยุดไข่ แล้วการที่โภชนะต่ำมันก็จะเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ไก่เนี่ย ผลัดขน นะครับซึ่งอาจจะเป็นอาหารโปรตีนต่ำนะครับหรืออาหารแคลเซียมต่ำนะครับแคลเซียมฟอสฟอรัสต่ำนะครับแต่โปรแกรมพวกนี้นะครับเขาจะต้องให้ มีน้ำตลอดเวลาแล้วก็อาจจะมีการลดจำนวนชั่วโมงแสงลงนะครับแต่สุดท้ายก็คือการให้อาหารที่มีโภชนะต่ำเนี่ยการให้ผลผลิตไข่จะสู้แบบ2วิธีแรกไม่ได้ นะครับ หรือวิธีอื่นๆซึ่งเป็นวิธีทางเลือกอีก นะครับซึ่งวิธีทางเลือกเนี่ยเขาอาจจะใช้สารเคมีบางตัวหรือว่าใช้แร่ธาตุบางตัวซึ่งการใช้แร่ธาตุนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการใช้ซิงค์หรือว่าสังกะสีนะครับใน ปริมาณ 20,000 ppm นะครับ สังกะสีนี่มันมีคุณสมบัติเป็นคีเลตและมันไปจับกับแคลเซียม ให้ไม่ดีมันเป็นซิงค์เป็นพิษอีกนะเพราะนั้นต้องระวัง นะครับ แร่ธาตุบางส่วนแร่ธาตุบางตัวเนี่ยถ้าเกิดให้ในปริมาณที่มากมันจะเป็นพิษพอมันเป็นพิษมันทำให้ไก่หยุดไข่ หรือพอมันเป็นพิษบางครั้งมันทำให้เกิดการสลัดขน สุดท้ายก็คือมันกระตุ้นให้ไก่มีการสร้างขนขึ้นมาใหม่ นะครับ หรืออาจจะใช้ยาหรือว่าสารเคมีอย่างอื่นในการกระตุ้นนะครับอย่างเช่นพวกเมทิลีนบลูก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆพวกนี้มันมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะ นะครับงานวิจัยค่อนข้างเยอะในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการบังคับผลัดขนนะครับอาจจะมีเมทิลีนบลูนะครับเอนเฮปตินนะครับโปรเจสเตอโรนนะครับโคมาไดนอนนะครับแล้วก็อลูมิเนียมไอโอดีนหรืออื่นๆอีกนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีวิธีการแล้วก็มันจะมีเทคนิคที่เขาจะนำมาทดสอบหลายๆวิธี นะครับหลายๆวิธี แต่สุดท้ายเวลาเขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบกับวิธี conventional นะครับ conventional ก็คือวิธีดั้งเดิมซึ่งมันมีอยู่สองวิธีหลักนะครับก็คือ มีแคลิฟอร์เนียกับนอร์ทคาโรไลนานะครับมันจะมี2วิธีนะครับอันนั้นคือวิธีมาตรฐานของมันนะครับสำหรับการบังคับผลัดขน อันนี้เรียนรู้ไว้ใช่ว่า นะครับสำหรับการบังคับผลัดขนก็จะมีหลักการอยู่แค่นี้ นะครับ สำหรับการตัดสินใจก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า สถานการณ์มันจะบังคับหรือว่ามันจะเหนี่ยวนำให้เราตัดสินใจในรูปไหนนะครับ